ทำอะไรคะ
ทำรองเท้าใส่คุณพี่ดา
คุณพี่จ๋าเอาติดติด ไหนแม่ดูซิใส่ชุดสีอะไร โอ้ ใส่ชุดสีนี้เหรอโอ้คุณพี่มีหลายชุดเลย
หา
คุณพี่มีหลายชุดเลยเนี่ย
สอ ใส่ที่
อ้าวนี่อะไรเนี่ย นี่อะไรคะ
นี่ก็บอกคุณพี่
โอ้กระเป๋าคุณพี่ สี สีอะไร
สีชมพู
สีชมพู เอามีชุดสีชมพูด้วย ใช่ไม่ใช่
ใช่
อ๋อ
ต้อง ต้องเปลี่ยนชุดก่อน
อ๋อเปลี่ยนชุดก่อน
ชุดนี้มันเล็กแล้วว่านอนแล้ว
อ๋อชุดมันเล็กแล้ว
ชุดคุณพี่มันเล็กแล้ว
ชุดคุณพี่เล็กแล้ว คุณพี่มีกี่คน
หนึ่งสามหก
ว้าย ใบหวยปะเนี่ย หวยออกอะไร
มันออกคน
<laughs> คุณพี่มีสองคน
ขึ้น นี้นี้ นี้ของพี่
อ้าว
พี่จะลองดู
ลองดู
นะคะ
พี่มีสองคนอ้าวคุณพี่ใส่ชุด ชุดชั้นใน นี่เดี๋ยวมาจิ้ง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 
ไม่
สวัสดีค่ะน้องมารินใส่ชุดให้พี่หน่อยค่ะ อุ้ย
โอเค
โอเคนะคะเอาชุดชุดสีอะไรคะ โอ้ชุดสีฟ้า ชุดสีฟ้าต้องมีโบติดผมไหม
นั่น
ติดชุดนี่ชุดสีฟ้าต้องติดตรงนี้ นี่ติดผมไหม โอ้โหติดโบด้วย ติดโบด้วย
เอา
เอาติดได้ไหม
กินได้
เฮ้ยเอาติดได้ไหม
กินได้
นี่ไง แม่ช่วยปึ้ง ฮะ อ้าว ติดได้ไหม อ้าวตูดอ้าวคุณพี่ใส่ชุดสีฟ้าเหมือนกันกับมารินเลย
อ๋อหลุด
เอาคุณพี่จะไปช้อปปิ้งคุณพี่ไม่มีกระเป๋ากระเป๋าอยู่ไหนคะ ขอกระเป๋าหน่อยค่ะ นี่ใส่แขนคุณพี่ไปเลย
แม่ แม่จ๋าหลุด
ติดได้ได้แล้วลูก เอานะแม่ดูค่ะเอาเอาคุณพี่ไปช้อปปิ้งใส่กระเป๋ากันค่ะ
โอ้ยเราไม่ใช่รองเท้า
เอ้ายังไม่ใส่รองเท้าใส่รองเท้าเลย อ้าวลืมใส่รองเท้าได้ไงจะไปช้อปปิ้งต้องใส่รองเท้าด้วยค่ะ
จะนอนก่อน
อ้าว
นี่ถึงถึงของเขาได้
อ๋อต้องเอานอนวางนอนก่อนค่อยใส่รองเท้าได้ อ้าวฝนจะตกคุณพี่ต้องเอาร่มไปด้วย ฝนจะตก เดี๋ยวฝนตก ตุ้ม
ทาเตะตาทาเตะ
ดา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 
ปืนโบ
เรนเรนโอเว
ทาไปเตะตาตาเตะเตะ พี่พี่ลืมอารมณ์
อ้าวพี่พี่ลืมร่ม
อื
อื
มคุณพี่ชมยม
ม อืม
ของคุณพี่
อืม
ต้องหยิกขาด้วย
เออต้องติดขาด้วยใส่รองเท้าด้วยค่ะ
เลย
โอ้มีอีกหลายชุดเลยนะเนี่ย มีอีกหลายชุดเลย
พี่กาจิตหน่อย
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
จ๋าทำให้ลูกหน่อย
เจ็ดแปด เอาติดเองดิ แต่รองเท้าด้วย ใส่รองเท้าด้วย
อ๋อทำอารมณ์
เอา เออมาร่มได้ไงอ่ะฝนตกนะ เรนเรนโอ้โห ไหนดูคุณพี่ที่หันหน้ามา คุณพี่มีกระเป๋าด้วยมีร่มด้วยโอ้โห ไหนดูสิคุณพี่เดินคุณพี่เดินไปช้อปปิ้ง
อ๋อยังไม่ใส่รองเท้า
โอ้ย เอาลืมรองเท้าอีกแล้ว
อืม
อ้าว
ต้องแกะรองเท้าใส่
เออต้องใส่รองเท้าด้วย
ต้องขอดกระเป๋าลูกใส่เอง
อืมใส่เองเลย
เบเบก็โอเวคาปเตกาตาเตเตก็ไปชุดก่อน
อืม เอาเป็นชุดโอเคนี่ไงชุดสีชมพูไหม นี่ชุดดอกไม้ก็มี เอาชุดไหนดี ชุดดอกไม้ นี่ชุดชายทะเลกางเกงขาสั้นกับเสื้อไหม เอาเปล่า
โอเค
โอเคนะ
มันเล็ก
ไม่เล็กมันมันเป็นเสื้อ กับกางเกงลูกใส่กางเกงด้วย
ลูกใส่กระเตงด้วย
โอ้กางเกงดอกไม้
ลูกจะใส่เอง
อืม
จะผิดลูกใส่ผิด
ใส่ผิดเหรอใส่ผิดใจไหม
นี่ นี่ ขอดอด เป็น ทาแต่ตาทาแต่เป็นโอเตีย ติดติดติดทาแต่ตาทาแต่
โอ้ใส่สีชมพู
นั่งใส่สีน้ำเงิน
อ๋อ แม่พูดผิดไม่ใช่สีชมพูเหรอเป็นสีน้ำเงินนะ
แม่ตาย
อ๋อ
เป็นชุด
เปลี่ยนชุด
แม่ตาย
แน่ใจแน่ใจไหมเปลี่ยนชุด
เป็นเสือ
อ๋อลนลนลนพี่ลนแล้ว หยิบพี่มา อ่า พี่เจ้าหญิงอันนี้พี่เจ้าหญิง ว้าวอันนี้ชุดหลุดแล้วต้องซ่อมก่อน อ่าเป็นชุดใหม่ค่ะ
ทาติตาทาแต่ ต้องวางก่อนถึงติดรองเท้าได้
อืม
รองเท้าลูก
อ๋อต้องวางก่อนจะติดรองเท้าได้โอเค จะไปเที่ยวต้องใส่รองเท้าค่ะอ้าวใส่อีกข้างหนึ่งค่ะรองเท้าต้องใส่สองข้างนะคะ ข้างข้างของข้างอีกข้างหนึ่ง จะไปเที่ยวมีกระเป๋ายังคะกระเป๋า
กระเป๋ามีจ้ะเอา
กระเป๋ามีจ้ะ
ถ้าฝนตก
อืม
ตาทาเตตาทาเตเจียนผมวิทยาเปตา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 เตตาเตตาทา
อ้าวหิ้วกระเป๋า
ฮีโร่ด้วยฮีโร่คุณพี่ช่วย
อ๋อ พี่ต้องเอาร่มไปด้วยเดี๋ยวฝนตกนะคะอ้าว หิ้วร่มไปด้วยค่ะ อ้าวคุณพี่ไปช้อปปิ้งได้แล้วค่ะเดินเดิน หันหน้าทางนี้หันหน้านี้
เอ้าหยุด
เอา รองเท้าหลุดอีก ตึง
เอ้า
เอา ตกลงใส่ชุดนี้นะคะ
ซีตกง
โอเคตกลง
ก็ หยุด จะทำแต่ก็ซ่า
โอเค อ่าใส่ชุดนี้ไปเที่ยวค่ะเจ๊ค่ะ
เอ้าเราใช้รองเท้า
อ้าวใส่รองเท้าเฉยๆก่อน
ทาเตทาเต
คู่นั้นไม่ติดเอาคู่นี้ไหมลูกอ่ะ เอาลองคู่นี้ดิ
ไม่ ของผู้ชาย
ของผู้หญิง นี่รองเท้าสีฟ้าเหมือนกันลองดูก็ลองลองดูดิ
รองเท้า ไม่ไม่นี้
โอเคโอเค
ไม่ได้
ได้ไหม
ได้จ้ะ
ได้จ้ะ
รองเท้าคุณพี่
อืมกับคุณพี่
อ้าว นั่งกระติด
ติดไหมคะ
ไม่ต้อง
เอาแต่ไม่ติดแต่เปลี่ยนคู่ใหม่ เปลี่ยนได้ไหม
เห็นคู่นี้
โอเค
ไม่ได้ คนนี้ไม่ติดไม่ได้
ได้ไหม
ถ้าจะ
ได้จ้ะ
มันรองเท้าติดคุณคุณผู้ชายติด
อืม
พี่จะทำให้หน่อย
โอเค ได้ค่ะ เอาลองให้คุณพี่เดินก่อน เดินเดินเดินไหนลองเดินที่เดินเดินเดินได้ไหมคะ
โอ๊ยยังไม่ส่งรองเท้า
โอเค เดินมาก่อน ดูไปเที่ยวก่อนนะคะ บ๊ายบายก่อน
ลองใส่รองเท้า
<laughs> เอาไปไม่ได้ยังไม่ได้ใส่รองเท้า
ไม่ใส่กระเทียมเลย
เอาใส่ได้แล้วไปเที่ยวได้
อืม
ถือก่อน เอา นี่ใส่คู่นี้ได้ อ้าวถือกระเป๋า อ้าว พาพี่ไปเที่ยวก่อน
โอ๊ย โอ๊ย จะฝนตกแล้ว
จะฝนตกอะล่มไปไหนอะล่มมา นี่ มา จะฝนตกแล้ว อ้าว เอาร่มไปด้วย อ้าว พาพี่ไปเดินค่ะ เดินเดินโอเค พาพี่ไปเที่ยวก่อนนะคะ บ๊ายบายก่อน